ลุ้นสองหลังแรกหมานอยู่พี่น้อง ได้หนึ่งแต้ม ลุ้นอีกสามหลังพี่นะ อีกสามหลังจะเป็นยังไง อยู่ตรงไหนเนาะ จำได้ไหมเนี่ย บ่ได้หมายไว้ซ้ำพี่น้องเอ้ย อยู่ตรงไหน ตรงไหน ตรงนี้ไง บึ๊บ ไม่ทำงาน ไม่ทำงานก็เอาไว้อีกคืนนึงตรงนี้ เพราะว่าดักเมื่อวานนี่ เพราะว่าดักบ่วงพวกนี้เขาต้องเอาไว้อย่างน้อย 2 คืนหรือ 3 คืน เพราะว่าเขาจะมีกลิ่นเฮาอยู่เนาะ เขาได้กลิ่นเฮาอยู่ เฮาก็ให้กลิ่นเฮาหายไปก่อน ตรงนี้ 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 เผื่อมีตัว ตรงนี้ก็บ่มีพี่น้อง บ่โดน ไปลุ้นอีกหลังสุดท้าย จะติดบ่ หลังสุดท้าย สุดท้ายท้ายสุด โอ๊ย นกกระแตแต้แวดหลายหลายพี่น้อง ลงเป็นฝูงนะ กระแตแต้แวด กระแตแต้แวด หลังสุดท้ายท้ายสุดให้หมานได้แม่ บ่หมานพี่น้อง บ่หมาน บ่ทำงาน ไม่ทำงานก็เอาไว้นี่ก่อนสามหลัง เหมือนจะมีหนู แต่จะมีหรือเปล่า ก็บ่รู้ คลิปนี้เจอกันแค่นี้ก่อนพี่น้อง มาลุ้นคลิปหน้า พรุ่งนี้สิหมานบ่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ